เรียบร้อย เหยื่อฝุ่น อุ้ยเหี้ยโคตรใหญ่
ผมตีไม้แรกนะครับ อันนี้ ดูที่เขาจะเอาขึ้นได้หรือเปล่า
มาแล้วกับบ่อล้าง
นี่ครับ
ไม้เดียว
ดูเป็นไงนี่ครับเขาทุ่มทุนสร้างนะครับ ดูนะครับ
บอกแล้ว
อันนี้ครับ
แดงมาเปิดก่อนพวกตลอด
บรรยากาศยามเย็นนะครับ กับบ่อล้างนะครับ หมายสวยๆนะครับ เจ้าเดิมนะครับนี่เป็นไง นี่นะครับนี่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 โอ้ย
ไอ้จีนเหรอ
นี่นะครับ
ขึ้นอย่างนั้นนะ
ดูนะครับเขาจะเอาได้หรือเปล่าวันนี้นะครับ นี่นะครับเขาจะเอาตัวได้หรือเปล่านะครับ
จำเจ้าของมันนะ
นี่นะครับ ผมไม่รู้นะครับ ผมตีไม้แรกนะครับ อันนี้ ดูที่เขาจะเอาขึ้นได้หรือเปล่า
ไม้เดียวเลย
มาแล้วกับบ่อล้าง
นี่ครับ
ไม้เดียว
ปลาจีนตัวแรกของวันนี้และเมื่อวาน
ผลงานเป็นเหยื่อฝุ่น
นี่นะครับ
ผลงานเหยื่อฝุ่นนักล่า
รอดูชมนะครับ ดูที่เขาจะเอาได้หรือเปล่า
อยู่ไปงูดิ
กับเหยื่อนัก
มันลวดนี้ดิ
ไอ้ฝุ่นนักล่า
ดูนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่
กดดันอีกแล้ว
เอา ไม่ได้กดดัน
ลงไปเลยนะ ไม้ใหญ่เนี่ย เหลือเล่นเลย
ยืนไปงูดิ
เอ๊ะ
ลงมาเลย
ลงน้ำเลยลงน้ำเลย
เอา เบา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 
โอน
ดูเป็นไงนี่ครับเขาทุ่มทุนสร้างนะครับ ดูนะครับ
บอกแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเดี๋ยวโอน
เขาจะได้หรือเปล่านะครับเขายอมลงทุนขนาดนี้แล้ว
หมด
ไม่น่าพลาดนะครับ
ไม่โดนหรอกมั้งอะไร
หมูหรืออยู่ล่างอยู่
บน
บนเลย
เอาตัวก่อนนะครับเอาตัวก่อนนะครับ
มานี่แล้วมานี่แล้วขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ทำอะไรล่ะเนี่ย
นี่นะครับ
เร็ว
บอกปลาตะเพียนนี่ดีมันเล่นปลาใหญ่แล้ว
นี่นะครับ
ไปไหนแล้วนะ
จีนมาแล้วครับ
มานู่นแล้วโหเหมาหมดเลยมั้งนะกี่คันนะ
จีนไซส์สวยนะครับ ไม่เป็นไรเอาขึ้นมากันเอาขึ้นมากันค่อยว่ากันเอาตัวกัน
เอาเห็นตก
นี่นะครับ
ต้องเข้า
กับหนุ่มตัวดำ
นี่
ลำลูกกาครับ
นี่เป็นไงครับ โอ้ยปลาจีนไซส์สวยครับ
อุ้ย เลยนี่ลงนี่ลงนี่ลงนี่
ไป
<laughs> นี่นะครับ
นั่นรวยมาไม้เดียวเลย
โอ้ยไซสวย ไซสวยอยู่
ไซส์สวยครับ
มีห้านี้
ประคองให้ได้นะครับประคองให้ได้นะครับบอกเลยว่าไซส์สวย
ปกติไม่เคยกินอย่างนี้เลย
<laughs> กลัวหลุด
ประคองนะครับบอกเลยว่าให้ประคองนะครับ
หลุดห้ามขึ้นมานะ
หลุดมีร้านนะ
ถ้าหลุดห้ามขึ้นนะ
หลุดมีตูม
เดี๋ยวอยู่ร่องกลางอยู่ร่องกลาง
ลงกลางลงกลาง
ฮะ
ไม่ใช่
จีน
จีน
โอ้โห เล่นแล้วหมดทุกปลาเลย
ต้องลงต้องลงต้องลงมันไม่ขึ้นน้ำตื้น
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยเลอะเลยเว้ย
เบอร์ 0.8
0.8
สวยสวย ยกขึ้นดิกูก็ลุ้น
เน่เอาขึ้นเอาขึ้น ไม่ได้
เนี่ยลอยท้องแล้วเนี่ย ดูดิสักเลย หายแล้ว
ว่าแล้วครับ ดูแล้วแววจะไม่ได้กินนะครับ ดูแววจะไม่ได้กินนะครับ นายเอรอนายเอว่าในนั้นนเรศรอเฉยเลยเดี๋ยวในนายเอก็ตักมาเอง
กินแทน กูเทสป่าบ่อล้างมาอะไร มันรออยู่
โอ้นู่นพันแล้วนู่นเลย
เมื่อกี้มันจะขึ้นแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ยอมไหม เล่นเป็นสปินเลยเล่นเป็นสปินเลย เล่นเป็นสปินเลยอ่ะ
โอ้เบ็ดเบอร์อะไรอ่ะ บานตางก็อย่างนี้แหละ
มันขามันอ่อน 0.8อ่ะ
<laughs>
ไปแล้วอู้กด
นั่นไปยันนู่นกี่คันไม่รู้นะ
ไปแล้วมั่วไปแล้ว มาแล้วไหมน่าจะโดนคันอยู่
หน้างัดงานแล้ว
เอ้า
เอา
ไม่โดน ใหญ่
เหยื่อไม่แตกเลยน่ะ
เอา
โอ้ย
เรียบร้อย
เหยื่อฝุ่น
อุ้ย
เฮียโคตรใหญ่
นี
โอ้
่
ไงกูรอทั้งวัน
เหี้ยโคตรใหญ่เลย
เข้ามา ครึ่งชั่วโมง เป็นไงผมมาแป๊บเดียว
นี่นะครับ ผลงานนะครับเหยื่อฝุ่นนะครับ
โคตรใหญ่ผลงานครับ
ไม้แรกแดกเฉยครับเหยื่อไม่แตกด้วยเป็นไง
เหยื่อไม่แตกเลย
6-7 โลได้ไหม
โอ้
นี่นะครับ
น่าจะหก
สวยงามครับผม